คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด font นะคะสำหรับ คนไหนที่ต้องการดาวน์โหลด font นะคะไปใช้งาน ซึ่งก็มีวิธีการง่ายๆนะคะ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปใน เว็บไซต์นะคะที่ชื่อว่า font.com หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือเราจะ search นะคะจาก Google โดยใช้คำว่า font free ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราเข้ามาในเว็บไซต์แล้วเราก็จะมาทำการค้นหา ชื่อฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ โดยพิมพ์ นะคะ ชื่อฟอนต์ลงไปในช่องค้นหา สมมุติว่าเราอยากได้ฟอนต์ไทยสารบรรณนะคะ แล้วก็กด Enter ไปได้เลย มันก็จะขึ้นนะคะ แสดงผลการค้นหา เราก็เลือก คลิก ฟอนต์ที่เราอยากได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปกดปุ่มดาวน์โหลดกันได้เลย นะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะ มีการดาวน์โหลดซ้ำไปแล้ว2รอบแล้ว นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา มันก็จะเป็นไฟล์ zip นะคะ เราจะต้องไปทำการแตกไฟล์ก่อนนะคะ สำหรับเครื่องนี้นะคะทำการ แตกไฟล์ออกมาแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปช่อง Search นะคะ ตรงนี้นะคะ ช่องเหมือน แว่นขยายนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าฟอนต์ลงไปนะคะ แล้วจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นคำว่า Font Setting นะคะ ให้เราคลิกลงเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นหน้าตาให้เรานะคะ ทำการ install font นะคะ วิธีการก็คือเราสามารถที่จะ คลิกนะคะ ฟอนต์ที่เราอยาก ใช้งานนะคะ คลิกค้างเอาไว้แล้วก็ มาที่ตรงนี้ได้เลยช่องสี่เหลี่ยม drag and drop to install นะคะ แล้วก็ปล่อยเมาส์ไปเลย นะคะ ในเครื่องนี้เนี่ยนะคะ คือฟอนต์ตัวนี้นะคะ ไทยสารบัญนิวตัวนี้ คือมีการติดตั้งไปแล้ว เครื่องก็เลยฟ้องขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กด yes stop yes ลงไปเลย เครื่องก็จะทำการ install ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอื่นก็เหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะ นะคะ ลากคลุมนะคะ แล้วก็ ลากไปทำการ install ครั้งเดียวเลยก็ได้นะคะ หรือลากไปทีละตัวก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็มีในเครื่องแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการลงฟอนต์นะคะ ก็มีแค่นี้ง่ายๆนะคะ ให้เราลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ลงใช้งานกันได้เลยนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากดาวน์โหลดฟอนต์อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็เลือกดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ